เกิดอะไรขึ้นกับหยกเด็กหญิงอายุ 15 ปี ที่เคยตกเป็นผู้ต้องหาในมาตรา 112 ที่อายุน้อยที่สุด ล่าสุดถูกไล่ออกจากโรงเรียน แต่เรื่องนี้ทำโซเชียลเสียงแตก เป็นเพราะอะไรวันละเรื่องวันนี้จะสรุปให้ฟังค่ะ เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทนายอานนท์กลิ่นแก้ว แกนนำศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือคปปส.ได้แจ้งความกับหยกในมาตรา 112 จากการที่หยกได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง และเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นี้ ต่อมาค่ะตำรวจสำราญราษฎร์ก็ได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชน ให้ออกหมายจับหยก และศาลก็อนุมัติทำให้หยกกลายเป็นผู้ต้องหาในมาตรา 112 ที่มีอายุน้อยที่สุดที่ในขณะนั้นหยกมีอายุเพียง 14 ปี ย่างเข้า 15 ปีเท่านั้นค่ะหยกถูกจับกุมในช่วงเดือนมีนาคมค่ะหยกถูกนำตัวไปศาลเยาวชน โดยที่หยกเนี่ยให้การปฏิเสธ ไม่แต่งตั้งทนายและไม่ใช้สิทธิการประกันตัว สุดท้ายศาลออกหมายควบคุมตัวหยกเป็นเวลา 30 วัน และส่งหยกไปที่สถานพินิจบ้านปราณีจังหวัดนครปฐมค่ะ ต่อมาวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะหยกก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา หลังจากอยู่ในสถานพินิจมาถึง 51 วัน ซึ่งล่วงเลยเวลาที่จะเข้าไปรายงานตัวกับทางโรงเรียนในวันที่ 2 เมษายน แต่หลังจากนั้นวันที่ 19 พฤษภาคมหยกก็ได้เข้าไปรายงานตัวที่โรงเรียนค่ะ ในวันนั้นเนี่ยหยกไม่ได้มีพ่อแม่ไปด้วยค่ะ มีเพียงแต่บุ้งที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองพาเข้าไปรายงานตัว จนกระทั่งวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะหยกได้โพสต์ Facebook บอกว่าถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว และยังถูกครูพูดใส่หน้าอีกว่านับจากนี้ไปเธอถือเป็นบุคคลภายนอก หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นเพราะหยกทำสีผม และใส่ชุดไปเวทไปโรงเรียนค่ะ ถัดมาเมื่อวานนี้ค่ะหยกเลยไปที่โรงเรียนอีกครั้ง เพื่อที่จะขอเข้าไปเรียนกับเพื่อน แต่ว่ารปภ.ไม่ให้เข้าค่ะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุน จนสุดท้ายหยกตัดสินใจปีนรั้วเข้าโรงเรียนค่ะเรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ และหลายคนก็เรียกร้องให้โรงเรียนออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่ตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาชี้แจงว่าทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ให้หยกออกจากโรงเรียนนะคะ แต่การที่หยกจะสวมชุดไพรเวทมาโรงเรียนเนี่ยต้องคำนึงถึงระบบและระเบียบของโรงเรียนด้วยต่อมาค่ะทางโรงเรียนก็ได้ออกแถลงการณ์ชี้แจงว่าโรงเรียนเนี่ยมีกำหนดให้นักเรียนเข้ามารายงานตัวภายในวันที่ 2 เมษายน แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยหยกอยู่ในสถานพินิจพอออกมาในวันที่ 19 พฤษภาคม โรงเรียนก็อนุโลมรับรายงานตัวไว้ก่อน แต่ว่าหยกต้องมารายงานตัวให้สมบูรณ์โดยการพาพ่อแม่มาภายในวันที่ 10 มิถุนายน แต่หยกก็ไม่ได้ดำเนินการในระยะเวลาที่โรงเรียนกำหนดค่ะ ก็เลยทำให้ไม่มีฐานข้อมูลในระบบของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 นี้ค่ะ และพอในวันที่ 22 พฤษภาคมที่หยกได้เริ่มเข้ามาเรียน ทางโรงเรียนก็ได้มีการแจ้งกฎระเบียบของโรงเรียนให้หยกทราบแต่หยกไม่ปฏิบัติตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่ไม่สวมชุดนักเรียน ย้อมสีผม ไม่เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูม และไม่เข้ากิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งถือเป็นการไม่ยอมรับกฎระเบียบของโรงเรียน ขณะที่หยกเองก็ได้ให้เหตุผลว่า การแต่งกายและทรงผมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดการเรียน แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือโครงสร้างของการศึกษาไทยหยกเนี่ยอยากให้มีเสรีทรงผม และการแต่งกายในโรงเรียนทุกโรงเรียนไม่ใช่แค่โรงเรียนเอกชนค่ะ และล่าสุดเช้าวันนี้หยกก็ยังไปโรงเรียนตามปกติเหมือนเดิม และหยกก็ได้พยายามปีนเข้าไปในโรงเรียนอีกครั้ง ขณะที่บุ้งที่ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองในปัจจุบันของหยกในตอนนี้นะคะ ก็บอกว่าตลอด 51 วันที่ผ่านมาเนี่ยติดต่อพ่อกับแม่ของหยกไม่ได้ค่ะ แม้แต่โรงเรียนเองก็ติดต่อพ่อกับแม่ของหยกไม่ได้ จึงทำให้ไม่ได้มารายงานตัวตามกำหนด แต่เรื่องนี้ต้องบอกว่าเสียงแตกอย่างชัดเจนเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างหยก แต่ในบางมุมก็มองว่าหยกเนี่ยทำเกินไป ทั้งที่โรงเรียนก็อนุโลมให้ขนาดนี้ และยังตั้งคำถามถึงการปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมด้วย แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ แต่ถ้าชอบการสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ